สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ จะมาเป็นเหมือนกับซีซั่นนิดนึงเนาะรีวิว ต้องบอกว่าเป็นเล่มที่2นะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้อ่านเล่มแรกก็ไม่มีอะไรที่ต้องตกค้างนะเหมือนมาเริ่มอ่านเล่ม2ได้นะแต่ว่าถ้าให้สนุกสนานชอบใจเราคิดว่าอ่านเล่มแรกก่อนแล้วก็มาเล่มนี้นะคะหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่ารสชาติอาหารจานครอบครัว เนื่องจากเป็นเล่มที่2นะคะก็เหมือนกับฟีลแบบมีชื่อตอนนะคะนั่นก็คือร้านอาหารสไตล์ตะวันตกของโคโซซึ่งก็เป็นเจ้าของร้านนะเป็นเรื่องราวที่มาของร้านคือเล่มแรกอ่ะมันจะไปพูดถึงสภาวะปัจจุบัน พอมาเล่ม2อ่ะดันกลับไปย้อนถึงอดีตตอนที่แบบเริ่มตั้งต้นร้านเป็นอย่างไรประวัติที่มาแล้วก็มันก็จะเป็นเรื่องราวตั้งแต่สภาวะแบบอ่ะสมัยเหมือนกับหลังสงครามโลกครั้งที่2คือพออ่านไปอ่านมาเนี่ยนะสำหรับคนที่อย่างเราเองอ่ะก็จะไม่คุ้นว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ในญี่ปุ่นนะเช่นแบบการสร้างสะพานนี่อะไรเงี้ยก็จะต้องตามนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับว่าคือแน่นอนมันต้องมีบางบริบทที่เราไม่รู้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราไม่ใช่คนท้องถิ่นนะแต่ว่าสามารถติดตามได้อ่ะโอเคหนังสือเล่มนี้นะคะก็เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือปิกโกโลปกก็สวยเหมือนเดิม เล่มแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสีแดงนะพอมาเล่มนี้ก็ยังเป็นสีที่แบบอยากอาหารเหมือนเดิมนะก็คือสีเขียวหนังสือเล่มนี้นะคะเขียนโดยคุณเอโกะยามากุจิแล้วก็แปลโดยคุณอภิญญาเตชะบุญไพศาลทีนี้ขอมาเมาส์ถึงหน้าปกคือจะเป็นสไตล์เดียวกับเล่มแรกเลยนะคะที่หน้าปกเนี่ยจะมีรูปอาหารอยู่แต่เป็นรูปวาดนะก็มี chicken piccata ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ grilled hamburg นะคะแล้วก็ นาโปลิตันก็เป็นสปาเกตตี้นะซึ่ง ก็เป็นสำหรับเรานะเป็นอาหารตะวันตกจริงๆด้วยแล้วก็เขียนไว้ว่าไม่ว่าจะย่อท้อแค่ไหนขอให้เงยหน้าเข้าไว้ชีวิตของเรายังมีของอร่อยอีกมากโอเคจ้ะรู้สึกว่า <laughs> พออ่านประโยคนี้แล้วอยากไปต่อกับชีวิตมากนะคะ มาดูหลังปก หลังปกเนี่ยจะโอเคหน่อยนะคือหน้าปกก็โอเคแต่หลังปกโอเคคือเราเพิ่งจะเห็นภาพของร้านอาหารเนี่ยซึ่งพอจุกันเต็มๆเนี่ยมันยังได้ไม่ถึง30ที่นั่งนะคะก็เป็นร้านอาหารขนาดเล็กและในเรื่องเราก็เอ็นดูเนาะจะมีหลายคนบอกโห ร้านมันอยู่ในที่แบบนี้คืออาจจะเป็นสถานที่ไม่ได้ปังปุริเย่นะคะอันที่สองคือสถานที่นั้นมีคนใช้คำว่าอุ้ยทำไมร้านซอมซ่อแบบนี้อาหารอร่อยจังอะไรเงี้ยให้เจ้าของร้านหงุดหงิดใจเล่นหลายรอบเหมือนกันนะคะอ่ะหลังปกเขียนว่า หมูทอดทงคัตสึสปาเกตตี้นาโปลิตันแฮมเบอร์กข้าวห่อไข่แกงกะหรี่ซุปครีมหอยลายและอีกหลายเมนูของโคโซผู้เป็นจุดเริ่มต้นของร้านอาหารฮาจิเมะร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ตะวันตกแห่ง ซึกุดะจิมะ การต่อสู้ของอดีตเชฟภัตตาคารในโรงแรมอันดับหนึ่งของโตเกียวสู่การเป็นเถ้าแก่ร้านอาหารสไตล์ตะวันตกในย่านที่อยู่อาศัยบ้านๆกำลังจะเกิดขึ้นเหล่าลูกค้าขาประจำที่แวะเวียนมาเพราะอาหารอร่อย และเรื่องราวที่เหมือนได้เติมเต็มหัวใจไม่ว่าจะย่อท้อแค่ไหนขอให้เงยหน้าเข้าไว้ชีวิตของเราย้ำอีกทีนะฮะ มีของอร่อยอีกมาก ผลงานภาคต่อของรสชาติอาหารจานครอบครัวที่มียอดขายไปแล้วกว่า 85,000 เล่ม เอาจริงมันเป็นหนังสือแนวครอบครัวนะผู้ใหญ่ก็อ่านได้อย่างพวกเราอะนะคะแล้วก็แบบเด็กๆอ่านก็สนุกกัน สนนราคาเต็มนะคะราคาค่อนข้างแรงคือรู้สึกเป็นมาตรฐานเข้าไปแล้วนะ325 บาทเนี่ยเราเห็นหลายเล่มมาก แต่เป็น325 บาทนะคะขออนุญาตบอกตัวเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณ260หน้าทุกท่าน <laughs> ก็แรงนิดนึงนะคะ ทีนี้ เรื่องราวเนี่ยมันก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ว่าแบบเจ้าของร้านเนี่ยเขาพบรักกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่ช่วงประมาณยังเด็กๆอยู่เลยนะคะก็เป็นเรื่องราวของคุณอิจิโกะนะก็คือภรรยาแล้วก็คุณโคโซนะ ก็มีหลากหลายชื่อเหมือนเดิมนะคะใครที่ไม่ถนัด ชื่อญี่ปุ่น เขาแต่งงานกันในขณะที่อายุยังน้อยนะคะแต่ก็สมมติเรื่องราวเรื่องเล่าเนี่ยนะคะปี 1951 อย่างที่บอกมันก็หลังช่วงสงครามโลกครั้งที่2มาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคุณโคโซก็อายุโหยังเด็กๆอยู่เลยนะ24 ปีคุณอิจิโกะก็กำลังจะ18 ปีนะคะก็ลาออกจากโรงเรียนเพื่อแต่งงานซึ่งสมัยนี้ เราเองก็ อาจจะก็คงมีคนที่แต่งงานอายุน้อยอะนะคะแต่ว่า มัน โดยค่าเฉลี่ยเนี่ยเราเริ่มจะอายุเยอะขึ้นเนาะในการที่เราจะตัดสินใจแต่งงานนะนี่ก็อาจจะต้องย้อนไปนิดนึงนะคะก็บอกว่าเป็นยุคที่บาดแผลหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็ยังสดใหม่นะคะแต่ว่าเราก็มีประกายความหวังล่ะอ้าวนะคะก็เขาก็เริ่มเล่าว่า แต่เดิมเนี่ยก็ทำงานเหมือนกับเป็นเชฟนะแต่อาจจะไม่ใช่เชฟเบอร์หนึ่งแต่ก็เป็นเชฟชื่อดังภัตตาคารชื่อดัง ไปมาเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะมาเปิดร้านด้วยตัวเองนะต้องบอกว่า คุณพ่อของเขาอีกทีเนี่ยคุณพ่อของโคโซเนี่ยก็ เป็นทำร้านพวกร้านซูชิอะไรอยู่แล้วนะคะส่วนคุณอิจิโกะบังเอิญจังเลยนะก็เป็นลูกสาวเจ้าของร้านราเมงนะคะก็สองคนนี้ก็มาประสบพบเจอกัน เขาก็แบบพอตัดสินใจมาทำร้านด้วยกันเนี่ยเอาตรงนะจากการเป็นลูกจ้างมาสู่เถ้าแก่เนี่ยในเรื่องมันก็บอกอยู่แล้วไม่มีอะไรง่ายนะคะ ในระยะแรกเนี่ยคือเป็นแบบคู่สามีภรรยาที่ร่วมด้วยช่วยกันมากนะเขาก็ช่วยกันคิดคือสามีเนี่ยเป็นคนทำอาหาร ภรรยาเนี่ยจะออกแนวสำหรับเรานะเป็นเหมือนกับ นักการตลาดนะก็จะเอาแบบ เหมือนนึกถึงว่าไอเดียว่ามีการเขียนนะว่าวันนี้มีเมนูอะไรนะคะ ตัวราคาของอาหารเนี่ยก็ไม่แรงเท่ากับโรงแรมแต่ให้ความรู้สึกเหมือนเรากินอาหารแบบหรูและเลิศอะนะคะ ทีนี้ตอนแรกคนก็เข้ามากินเยอะมากเลย แต่ภรรยาเนี่ยเขาก็ไม่บอกสามีนะมันเป็นความรู้สึกโอ้ความเรียบร้อยเนาะให้สามีทำไปแต่เธอมีเหมือนกับ gut feeling ว่า เฮ้ยมันยังอาหารอร่อยจริงไม่เถียงแต่มันมีอะไรบางอย่างซึ่งกังวลนิดนึงว่าจะทำให้คนน้อยลงนะคะ ลักษณะอาหารก็มีขายแบบคือดีๆเลยนะคะอาหารสเต็กตอนกลางวันเนี่ยจะเป็นอาหารญี่ปุ่นสไตล์ตะวันตก แล้วก็มื้อค่ำนะคะก็จะเป็นเมนูอาหารฝรั่งเศสเพิ่มเข้ามา แค่นี้สำหรับเรานะนึกถึงสภาพหลังสงครามโลกแล้วว่าก็หรูแล้วนะคะหรูแล้วไปมาเนี่ยตอนแรกก็คือขายดีนะคะคนก็แน่นแล้วสักพักคนก็เริ่มซาลง คือต้องบอกว่าเป็นร้านอาหารสำหรับเราถือว่าแนวหน้าแนวนำนะคือเขาเปิดช่วงกลางวันใช่ไหมแล้วเขามีพักแวบหนึ่งแล้วก็ค่อยมาเปิดเย็นคือมันก็เป็นความใหม่เพราะว่าร้านโดยทั่วไปอาจจะแบบสมมติร้านราเมงก็ขายแต่ราเมงแบบเช้ายันเย็นอะไรแบบเนี้ย แต่ร้านเนี้ยมันมีช่วงพักนะคะ เขาสังเกตว่าเอ้ยเราอุตส่าห์แบบมี target อ่ะมันก็บริเวณแถวนั้นมันก็มีคนทำงานมากินได้ตอนกลางวันอะไรเงี้ยแล้วก็กะว่าเนี่ยจะมีกลุ่มพวกเขาบอกใช้คำว่าสมัยนั้นเรียกว่านักธุรกิจหญิง นะแบบอย่างสาวๆมากินเนี่ยแต่คำว่านักธุรกิจหญิงเนี่ยมันก็ดูเป็นศัพท์แบบสมัยนี้เราอาจจะไม่เรียกนะก็คือพวกคนออฟฟิศทั่วไปอะค่ะมานั่งกิน ไปมาเนี่ยภรรยาก็เหมือนกับสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนมันน้อยเนาะ แล้วอ่ะอันนี้ก็แอบเฉลยนิดนึงเขาก็สรุปว่าอ๋อ เข้ามากินเนี่ยมันเหมือนไม่ได้กินข้าว คือมันเป็นเหมือนกับ feel อาหารฝรั่งอะแล้วมันดูหรูดูอะไรแบบเนี้ยในราคาถูกนะแต่คนเข้ามาเนี่ยมันต้องแบบนึกออกไหมเฮ้ยงั้นเราต้องเพิ่มสไตล์อาหารญี่ปุ่นเข้าไปหรือเปล่าแบบทงคัตสึกับข้าวแบบให้คนรู้สึกว่าได้มากินอิ่มๆคือแต่เดิมไม่ใช่ไม่อิ่มนะแต่มันเป็น feel เหมือนแบบมันหรูเกินไปที่จะเอื้อมถึงแล้วมากินทุกวันนั้นเราต้องมีการปรับเปลี่ยนเมนูอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องเล่า แต่เขาบอกว่าเฮ้ยน่าสนใจมากเลย คือมันก็เห็นบทบาทของในเรื่องเราว่าน่าสนใจนะ ถ้าพูดในงานแบบว่ามิติเชิงเฟมินิสต์หรืออะไรเงี้ย ก็จะมีตัวละครที่เป็นคุณหมอหญิง ซึ่งตอนแรกเราจะไม่รู้ว่าคนนี้เป็นคุณหมอนะ แต่ว่าเธอก็จะแบบมาทานสเต็กในหลายๆมื้อ จนเจ้าของก็สงสัยนะคะ ต้องบอกว่าร้านอาหาร เนี่ยนะ มันเนื่องจากอย่างที่บอกจุเต็มที่ก็ได้ไม่ถึง30ที่นั่งอะไรเงี้ย มันก็จะมีความเป็นแบบ homey นะสไตล์อย่างที่บอกในวงเล็บมีคนแบบวิพากษ์ว่าซอมซ่อใช่ไหมที่เราเล่าไปนะ เขาก็แบบรู้สึกว่าเนี่ยลูกค้ามาบ่อยๆก็เริ่มน่าจะคุยด้วยได้นะคะ ก็เลยถามว่าเอ๊ะคุณผู้หญิงคนนี้เขามาสั่งสเต็ก บ่อยเหมือนกัน แล้วมันให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงน่าจะกินอะไรที่มันนึกออกไหมโอ้โหสเต็กนี่มันดูเป็นอาหารแบบ แมนๆเตะบอลในสมัยนั้นเนาะคือแบบมันใหญ่แล้วแบบโหกินได้เนาะอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งคำถามไง <laughs> ว่าเอ๊ะทำไมถึง สั่งสเต็กบ่อยจังอะไรเงี้ย ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ตอบดีเขาบอกว่าวันไหนมีเคสสักยากก็เลยมันก็เลยเฉลยว่าเธอเป็นหมอก็จะกินสเต็กเพื่อแบบเอ้าลุยอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือถ้าวันไหนกินง่ายๆก็จะไม่มีเคส <laughs> ผ่าตัดยากๆสำคัญคือเป็นหมอศัลยกรรมด้วยนะอันนี้น่าสนใจนะคะก็ในเรื่องนี้มันจะเป็นตอนๆเป็นเรื่องราวของแต่ละคนนะคะแล้วเราก็จะได้เห็นชีวิตที่มันไปเรื่อยๆของหนุ่มสาวจนไปสู่วัยกลางคนนะคะก็ทั้งสามีภรรยาเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่ามีลูกชายเนาะเราก็เห็นสภาวะว่าลูกชายนี่ก็มีอาการงอนคือ ยังเป็นญี่ปุ่นสมัยที่เด็ก ยังต้องเรียนหนังสือในวันเสาร์นะถ้าทุกท่านย้อนไปดูโนบิโตะโนบิตะเนี่ย นะเรียนเคยจัดรายการ Minimalist Diary แล้วก็อ่านแล้วก็ว้าวมากนะว่า ญี่ปุ่นแต่เดิมเขามีให้เด็กไปเรียนวันเสาร์เนาะแล้วก็หยุดวันเดียววันอาทิตย์และช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านจากแบบโอเค เราเป็นสากลกันเถอะนะคะให้หยุดวันเสาร์และอาทิตย์เนี่ยผู้ปกครองคัดค้านนะแต่ในเรื่องเนี้ย ลูกชายยังไปเรียนวันเสาร์ แต่ว่ามันจะมีวันสำคัญที่พ่อแม่ต้องไปปรากฏตัวไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้กับลูกชายเนี่ย หลายครั้งก็ติดงานเรียกได้ว่าแบบไปไม่ได้อะเพราะว่าอ้าวลูกแข่งกีฬาหยุดอีกแล้วเพราะมีคนมาขอให้พูดตรงๆก็เปิดร้านอาหารให้หน่อยเราจะจัดเลี้ยง คือลูกก็รักนะแต่ต้องเข้าใจอะเราเป็นเจ้าของกิจการแบบใครมีอะไรให้ทำบางคนเขาขอร้องแบบมันเป็นมากกว่าร้านอาหารนะมันเป็นคุณค่าทางจิตใจสำหรับบางคนเนาะในการที่แบบขอให้มาช่วยแบบเปิดร้านปิดเลี้ยงหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะลูกชายในเรื่องก็แบบจะมีอาการงอนพ่อแม่บ้างบางครั้งน้อยอกน้อยใจนะคะหนีไปอยู่ตามลำพังอะไรเงี้ย โอเคปรากฏว่า มันก็มีเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะคะเดินเข้ามาในร้านมาสั่งอาหารอันนี้เป็นอีกตอนนึงนะ แล้วกินจนเสร็จแล้วก็บอกว่าไม่มีตังค์จ่ายอ่ะเฮ้ย อย่างนี้ด้วยนะคะ บอกว่าไม่มีเงินตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือตอนแรกเข้ามาก็แบบเก้งๆกังภรรยาเนี่ย feel เหมือนว่าเป็นคนฉลาดนะรู้ว่าเอ้ยเขาอาจจะมีเงินไม่พอในการกินอาหารแล้วเราซึ่งก็ไม่ได้แพงนะก็ไม่ได้แพง คือถูกกว่าภัตตาคารแน่นอนแต่ว่าเธอก็เลยบอกว่างั้นลองสั่งอะไรที่มันอยู่ในงบไหมฮะปรากฏว่า ชายหนุ่มพวกนี้เขาก็สั่งสั่งสั่งแล้วพอไม่มีจ่ายจ้ะนะคะ ทุกคนก็โวยวายว่าเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าในร้านเนี่ยเขาก็ยังมีลูกมืออยู่นะลูกมือก็โมโหฮึดฮัดฮึดฮัดนะเจ้าของร้านเขาเป็นคนใจเย็นใจเย็นเขาบอกเอ้ย ฟังเหตุผลก่อนนะเขาบอกว่า คืออายุเนี่ยกำลังจะครบ18ปีนะคนนี้เขาชื่อเรียวสุเกะ เขาก็ทำงานอยู่ในโรงงานผลิตแผ่นโลหะนะคะ ก็ เป็นบริษัทขนาดเล็กนะมีประธานบริษัทแล้วมีพนักงานอีก2คนนะ ปรากฏว่าทำงานไปเนี่ย ก็ได้แบบเหมือน offer ว่าเฮ้ยทำงานเนี่ยมีที่พักฟรีกินฟรีโอ้โหแบบหนุ่มโรงงานทั่วไป ปรากฏว่านะคะ สิ่งที่เขาเห็นก็คือว่า เจ้าของบริษัทเนี่ยนะคะมักจะชอบพากันออกไปทานอาหารแบบนอกบ้านนะคะแต่ว่าอาหารของตัวเขาเองเนี่ยคุณเรียวสุเกะเนี่ยมีข้าวมีซุปมีผักนะเห็นเจ้าของเขากินดีอยู่ดีอ่ะก็เลยอยากกินบ้าง จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ โรงงานออกเช็คเด้งนะคะโรงงานล้มละลาย เขาก็แบบว่า คือลูกจ้างเนาะจะรู้สถานการณ์เมื่อโรงงานสวัสดีค่ะแล้วนะ เขาก็เลยแบบเอ้า เงินก็ไม่มีเขาก็เลยกะจะมากินเนี่ยแล้วก็แบบ ไม่รู้ทำไงก็จับผมก็จับเถอะแต่ว่าผมจะ อยากกลับบ้านอะนะกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ เจ้าของร้านคือโคตรใจดีทุกท่านเราก็นึกว่าสถานการณ์นี้จะทำไงเพราะรู้ทั้งรู้ว่าไม่มีเงินแล้วมากินนู่นนี่นั่นเนอะแล้วแบบร้านมันก็ไม่ได้รวยอะที่จะแบบให้คนเข้ามากินฟรีเรื่อยๆนะ ปรากฏเจ้าของร้านบอกอะ เอาเงินให้ด้วยนะเป็นค่ากลับบ้านเพราะว่าเอาง่ายๆเหมือนถูกเจ้าของบริษัทโกงมาทีเนาะก็เลยไม่มีเงินนายกลับบ้านไปแล้วหลังปีใหม่เนี่ยมาทำงาน ช่วงนี้มันช่วงท้ายปีแล้วเดี๋ยวเสร็จธุระอะไรก็นายกลับบ้านไปแล้วกลับมาทำงานเป็นลูกมือที่ร้านอาหารฉันเอ้ยสังงานเว้ยมันก็เลยทำให้รู้ว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดีและกลายว่าในตอนหลังเนี่ยค่ะ คุณเรียวสุเกะเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบขยันมากนึกภาพหนุ่มโรงงานนะที่ไม่มีพื้นฐานแล้วก็มีความรู้สึกแบบ เอาตรงๆคือตัวเองอาจจะไม่เก่งอะเมื่อเทียบกับพี่ๆคนอื่นซึ่งเป็นลูกมือแล้วก็มีความคุ้นชินกับกันคือ train to be chef อะนะแต่ว่าเขาเองเนี่ย ไม่ได้แบบว่าถูก train ให้เป็นอย่างนั้นคือเขาเป็นเพียงคนต่างจังหวัดคนหนึ่งที่เข้ามาทำงานในเมืองเพื่อที่จะหวังว่าได้จุนเจือเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรก็ว่าไปแต่เหตุการณ์มันไม่เป็นดังคาดนะแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยพอในการต่อมาเนี่ยเรียวสุเกะก็แบบเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแล้วก็ถูกกลายว่าถูกพูดถึงเนี่ย มากกว่าอีกหลายตัวละครนะคะซึ่งในตาคนนี้จะมีบทบาทหนึ่งในการที่จะแบบมาช่วยชีวิตลูกชายเจ้าของร้านนะในวันที่แบบลูกชายเจ้าของร้านเผลอไปเล่นแล้วก็แบบหายตัวไป ในการต่อมาก็จะมาช่วยชีวิตกู้สถานการณ์คือ ถ้าจำได้นะอิจิโกะก็ คือภรรยาเจ้าของร้านเนี่ยพ่อแม่เขาเป็นเจ้าของร้านราเมงเนาะและยังทำหน้าที่นั้นอยู่ก็คือเวลาเราเปิดอะไรแบบนี้ในญี่ปุ่นเราก็จะเห็นว่าคุณตาคุณยายคือทำจนทำไม่ไหวเนาะ ปรากฏว่าสถานการณ์ในร้านคือมีเหตุการณ์ประมาณนั้นนะร้านเนี่ยก็ส่งเรียวสุเกะไปช่วยทำร้านราเมง ซึ่งในขณะที่ลูกหม้อลูกมือคนอื่นๆที่เป็นลูกจ้างเนี่ย เขาก็เชี่ยวชาญเรื่อยๆเนี่ยเรียวสุเกะเนี่ยจะมีลักษณะแบบรู้สึก lost นิดนึงว่าเราหาหนทางของเราไม่เจอว่าเอ้ยเราเก่งอะไรแล้วก็มีอาการดูถูกตัวเองเมื่อมีลูกจ้างใหม่ๆนะคือมันทำให้เห็นวัฏจักรของร้านอาหารเหมือนกันว่าคนมาเนี่ยมา train มันเหนื่อยนะ ถูก train พอดีละจะดีจะดีจะดีละอ้าวลาออกไปเปิดร้านเองนะแต่ว่าในเรื่องนี้มันจะไม่มีการบ่งบอกถึงความเกลียดชังอะไรแบบนั้นเลยนะมีแต่แบบคำยินดีนะคะพี่แพทวงเคลียร์ก็มา มีแต่คำยินดีทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งเรวสุเกะเองเขาก็เห็นว่าหลายคนเขาก็มีอนาคตแบบนั้นแต่ตัวเขาก็ตั้งคำถามว่าแล้วเราอ่ะเราจะไปทางไหนต่อ ลักษณะเช่นนั้นนะคะคือมันมีหลายตอนแล้วก็หลายตอนเนี่ยสำหรับเราแบบมันก็รู้สึกว่าเป็นตอนที่ เรื่องราวตัวโฟกัสเนี่ยมันจะเป็นคนอื่นๆเนาะเดี๋ยวเราอ่านชื่อตอนให้ฟังนะคะ มีมนจะอุลตร้านะคะตอนแรกคือสเต็กเนื้อเพื่อการเตรียมใจก็พูดถึงคุณหมอ <laughs> เตรียมใจว่าแบบเฮ้ยเราจะเจอเคสยากๆอะไรเนาะมนจะอุลตร้านะคะ มันก็จะเล่าถึงประวัติศาสตร์นิดนึงว่าสมัยนั้นมีการ์ตูน feel แบบเหมือนอุลตร้าแมนอะไรเงี้ยเขาก็เขียนเขียนเขียนนะเราก็พยายามอ่านแล้วก็งึงกักงึงกักตามว่าแบบเด็กยุคนั้นเขาฮิตดูอะไรกันนะ ทำให้รักเหมือนกราแตงนะคะแปลงร่างแฮมเบอร์กซุปกงซอมเม่พเนจรนะคะแล้วก็ราเมงแห่งการจากลา คืออย่างบางตอนเนี่ยก็จะไปโฟกัสที่แบบลูกค้าแบบ งงเบยนะคะเช่นอย่างซุปกงโซเม่พเนจรก็จะมีคุณลุงเหมือนกันมากินแรกๆแล้วก็ไม่มีตังจ่ายนะคะแล้วก็จะกินไอ้ซุปกงซอเม่เนี่ยทุกวันกับเบียร์คือกินนิดเดียวแล้วลุงก็พบเจ้าของร้านก็แบบเป็นห่วงในสุขภาวะอนามัยว่าลุงไหวไหมนะก็เลยไปเรียนรู้ว่าลุงเนี่ยถูกผู้หญิง <laughs> เศร้าจังผู้หญิงหลอกหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าร้านก็จะต้องดำเนินต่อไปคือ พูดง่ายๆนะร้านเนี้ยจะไม่ได้แบบ feel มาให้กินฟรีอะแต่ว่าก็จะเป็นห่วงเป็นใย คนทั้งคนในร้านคนที่ทำงานในร้านแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยลูกค้าเนาะเขาก็มีการไปตามหาสาเหตุว่าเอ้ยทำไมลุงกินอาหารแค่นี้เกิดจากปัญหาครอบครัวแล้วพอลุงมีอายุขนาดเนี้ยถูกผู้หญิงหลอกหมดตัวแล้วลุงยังไงต่อนะคะมันก็จะเป็นการติดตามเรื่องราว เอาว่าวันนี้เล่าแล้วดูไม่ซึ้งเลยเนาะแต่ว่า ในเรื่องสำหรับเราอ่ะมันให้ความรู้สึกถึงการต่อสู้นะคะ คืออีกอันที่เห็นคือมิตรภาพไม่เฉพาะภายในร้านแต่ว่ามันเป็นสภาวะญี่ปุ่นโดยรวมกำลังสำหรับหนังสือเล่มนี้เลยนะคือพอคุณเปิดร้านอาหารนะปลาสดๆคุณก็ซื้อจากร้านเพื่อนบ้าน เนาะแล้วเวลาร้านเพื่อนบ้านเขามีปัญหาอะไรเช่นสมมติร้านข้างๆถูกโจรงัดเจ้าของร้านเขาก็ไปช่วยนะหรือแบบพอร้านเนี่ยแบบลูกชายของเจ้าของอีกร้านนึงมีปัญหาเจ้าของร้านของเราเนี่ยคุณโคโซเนี่ยก็ไปเป็นตัวแทนเจรจาไกล่เกลี่ยมันทำให้เราเห็นถึงว่าเฮ้ยนอกจากมิตรภาพที่มันเกิดภายในร้านน่ะ มันเป็นเหมือนกับเพื่อนบ้านผู้น่ารักที่รวมๆกันแล้วมันเป็นสังคมชุมชนที่ดีมากคือทั้งเรื่องจะถามว่ามันมีตัวร้ายไหมมันมีนะแต่มันจะไม่ใช่สภาวะแบบโอ้โหหนัง feel แก้แค้นน่ะนะแก้ไขไม่เน้นแก้แค้นค่ะแตกต่างไม่แตกแยกอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เป็นหนังสือที่กลมกล่อมและชอบมากที่สุดท้ายแต่ว่าเดียนจะไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะแต่หลายคนอาจจะได้คือเฮ้ยเขามีทิ้งทวนไว้ให้ด้วยนะว่าถ้าเราอยากจะทำอาหารนะคะเขาบอกว่าคุณป้าร้านอาหารแนะนำสูตรไว้เฮ้ยเราเป็นสูตรอาหารจริงๆ ที่แบบเราพบจากร้านยกตัวอย่างเช่นแฮมเบอร์กนะเราจำได้ว่าอย่างญี่ปุ่นเขาจะเรียกเนี่ยว่าแฮมเบอร์กเนาะ ครับศัพท์ภาษาอังกฤษหมูทอดทงคัตสึทำยังไงเนื้อบดชุบแป้งทอดคือมีหลายเมนูแล้วก็บอกกันนะว่าเอ้ยสูตรนี้สำหรับกิน4คนนะจ๊ะ เนื้อหมูสันนอกคือเขียนละเอียดขนาดนี้นะ120-200 กรัม4ชิ้นแป้งสาลีเศษขนมปังวิธีทำยังไงอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเราก็แบบ และมี trick ด้วยนะยกตัวอย่างเช่นแฮมเบอร์กทำส่วนของแฮมเบอร์กไว้เยอะส่วนที่เหลือปั้นเป็นก้อนเล็กๆเคี่ยวในน้ำซอส demi-glace โอ้โหแบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวทุกท่านดังนั้นคือนอกจากท่านน่ะจะได้สนุกไปกับหนังสือนะท่านยังได้สูตรอาหาร โอเค <laughs> สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ หนังสือเล่มนี้เรารู้สึกไม่ผิดหวังเลยตั้งแต่เล่มแรกแล้วพอมาเล่ม2เราก็แบบตอนแรกคือเจ๊ยอมแพ้ทุกท่านว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวค่อยอ่านเพราะว่าถ้ารีวิวนี่พูดตรงนะอยากรีวิว ทีเดียวแต่หนังสือมันทยอยออกไงพอเป็นเล่ม2คือมีความรู้สึกขลุกขลักนิดนึงว่าแบบจะรีวิวได้ไหมนะเพราะเดี๋ยวกลัวท่านผู้ฟังแบบว่าโอ้แล้วฉันยังไม่ได้อ่านเล่มแรกเลยท่านย้อนไปฟังได้นะรสชาติอาหารจานครอบครัวเล่มแรก ก็แต่เรารู้สึกว่าเอ้ยคุ้มค่าเราชอบนะคะฝากไว้ด้วยนะคะตอน2รสชาติอาหารจานครอบครัวร้านอาหารสไตล์ตะวันตกของโคโซสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ